เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมนี่อยู่ในเกมไส้กรอกอีสานพาเพลินฮะ
ดัก Dragon Slayer ครับ
อยู่กับดราก้อนสลิดทุยวันนี้เราอยู่ในโหมดอะไรสักอย่างนะฮะเอ่อไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ <laughs> คือรู้สึกจะมีฝั่งละสิบคนนะฮะนั่นน่าจะเป็นโหมดอีเวนต์แบบให้ทดลองเล่นเงี้ยเออโหมดดีๆที่คุณคู่ควรแค่นั้น
เออ
เอาปืนอะไรดีวะเพื่อน
น่าจะ
กูยังไม่เลือกปืนเลย
ยังไม่ถึงหน้าเลย
เฮ้ย เอาว่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้ปืนที่โหดที่สุดในเกมนี้นะฮะมันก็คือเจอ
อะไร deathmatch เดี๋ยว deathmatch เหรอเนี่ย
ไม่เจอว่ะไอ้เดี๋ยวกูยังไม่เลือกปืนเลยเดี๋ยวเฮ้ยเนี่ยผมเจอแล้วทุกคนเห็นนะ Vector the Signal เอาว่าทุกคนบอกเลยครับว่า Vector ของหนุนโหดแน่นอน เอ้ยเอ้ยยังไม่เล่นเลยยังไม่เล่นเลย อ่าเป็นไงล่ะ นะฮะหมวดพี่เลนพี่เลน เจอหน้าแล้วใส่เลยฮะโอ้ยโอ้ย โอ้ยมันจะไม่โอ้ยโอ้ย อ้าอีบ้า อ้าวเฮ้ยหมวดอะไรวะเนี่ยคือเหมือนกับตายแล้วเกิดเลยนะฮะอารมณ์เหมือน deathmatch ฮะแต่ว่ามีสิบคนโอ้ พวกนายมัน bot เดี๋ยวเราจะไปเอง เราจะไปเองเป็นไงฮะทุกคนโอ้โหอย่างเท่เท่ระเบิด โอ้โหเป็นไงฮะยิงหลังแบบไม่รู้เรื่อง สิบห้าต่อสิบห้าครับถือว่าค่อนข้างจะสูสีสุดๆเลยนะฮะเนี่ยเออมันตัวแดงเยอะมันตัวแดงเยอะตัวแดงผมว่าน่าจะน่าจะยิงไม่ตายอ่ะเออตัวแดงเยอะจังวะ อ่าเป็นไงล่ะวัยรุ่น <laughs> แอบหนุนไม่พ้นหรอก ไอ้นอน ช่วยกูทีเพื่อน
ไปเลย
ว้ายไปว่าเออ ไอ้บ้า เรื่องนี้เขาเนียนว่ะผมต้องแอบบ้างแล้ววะเออ อุ้ย
เรื่องนี้เขาเนียนว่ะ แอบบ้างแล้ววะเออ อุ้ย
ไอ้เนี่ย โอ้โหนี่คือเหตุผลคนแอบนะฮะเอาว่ะมีคนอยากลองของกับผมว่ะปืน sniper ที่โหดที่สุดในเกมนี้นะฮะ เอ็ม สอง สี่ เอาว่ะ เอาว่ะ I'm ready อุ้ยเป็นไงอะฮะโอ้เขาหัวทุกนั้นเลยเฮ้ยเรายังไม่เต็มเลยเพื่อน อุ้ยเป็นไงอะฮะยืนเลยโอ้ ว้าย ยิงไม่โดนไอ้บ้า อย่าตายเพื่อนเรามาช่วยแล้วไปกูตายแทน มาเด็ก Come on อู้ อ้าว โอ้อย่างสวยเลยโอ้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  อะไรวะเนี่ย ผมมั่วมั่วจะจัดเลยฮะเกมนี้บอกเลย ยิงกันเละเทะเลยฮะ อ้าวไหนเขาวะ ไม่เห็นไม่เห็นเนียนเนียนจะไปหลอยหลังเข้าไอ้ยี่เป็นไงฮะ
เราอยู่
<laughs> อุ้ย
เอ้าหมด
คืออ่ะ บอกเลยครับว่ามั่วจัดฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาว่ะทุกคน เออตายสองคนไอ้บ้า เฮ้ยจะจะชนะแล้ว วิ่งเอาไงฮะห้าสิบสามตัวแล้วครับผม สองตัวไอ้ออกมาสไนยิงมันปุ้ง ปุ้งเอาไอ้บ้าตายก่อนตัวเดียวนอน โอ้โห นอนนอนนอน เฮ้ยทำไมมึงไม่ได้ฆ่าเลยเหรอเพื่อน
มันแหลกไปหน่อยไอ้เหี้ยยิงไม่ค่อยได้
นายไปอยู่ไหนมาเนี่ยฮะ
ไปอยู่ข้างๆมึงบ้างอยู่ข้างใครก็ไม่รู้
นายอยากดูแลเราเหรอ
อืม ออก
พอแล้วไปดีกว่า